ไปฮะลุยต่อ เอาละครับผมกลับแล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Importer Hide นั่นเองวู้ฮู้ฮู้ได้แล้วนะฮะตอนนี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมนี้นะผมซึ่งหลายคนก็คงจะรู้จักเกมนี้นะผมเป็นเกม Among Us เราจะได้บทเป็นครีเวทซึ่งเราจะต้องทำการกู้ เอ่อกู้ยานนะแล้วก็ซ่อมไฟฟ้าแล้วก็ซ่อมยานนั่นเองเหมือนที่เราซ่อมในเกม Among Us นั่นแหละที่เราเล่นกัน ที่เราเล่นกันสิบคนนะฮะแล้วก็เราจะต้องกู้ยานให้ได้แล้วก็ ไม่ให้มันถูกฆ่าโอ้ยมึงจะวิ่งเลยหนาเนี่ยไอ้ก็คือเราต้องการกู้ยานให้สำเร็จนะก่อนที่เราจะถูก impostor ฆ่าตายนั่นเองอันนี้เราจะเลือกสีโอ้แล้วงั้นผมขอสีส้มเลยสีประจำช่องโอ้โหหมวกไม่มี หมวกต้องซื้อเอานะฮะแต่ว่าผมเอาแค่นี้กันอ่า let's go อ้าว ก็เลือกสีแล้วอะไงต่อล่ะอ่ะก็ออกกดต้องกดตรงกลาง <laughs> โอ้เมื่อกี้เป็นการเลือกหมวกนะฮะ บ้า ตอนเฮ้ย เฮ้ย มาถึงเพื่อนตายเลยเหรอเดี๋ยวก่อนอุ้ย มีสองคนโอ้ my goodness ชิปอ่าแล้วครับเพื่อนเราตาย แล้วไงเนี่ยเราต้องไปทำการ อ๋อเรากด E นะฮะเพื่อดูแผนที่เฮ้ยเสียงอะไรอะ ว้าย เดี๋ยวมึงรีบมาเกินรีบมาเกินเยอะเดี๋ยวก่อนไม่เอาอย่าว้า เข้าเข้ามาดิหลบดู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  รีบหลบหลบก่อนหลบก่อนโอ้โห โอ้เพื่อนตายอีกแล้วโอ้ my god อย่าบอกนะว่า นี่เราเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่บนยานลำนี้ โอ้ชิบหายแล้วครับอ๋อคือดาวที่เราเห็นอยู่บนแผนที่นะคือจุดที่เราจะต้องไปซ่อมแซมนั่นเอง โอเคครับไปงั้นลุยกันเลยโอ้โหแล้วสภาพยานก็เหมือนรังหนูเลยโอ้ย หุยมันตัดออกซิเจน ใช่เลยนี่ไง โอ ทู ชิปหายแล้วครับออกซิเจนไปยังไงวะตรงไปครับไปเลย let's go หน่อยแน่บังอาจตัดออกซิเจนก็โอ้โหมีศพหน้าประตูด้วย แย่แล้วแย่แล้วรีบรีบรีบเลยรีบเลยรีบเลยเดี๋ยวเราเราเรามาถูกทางปะวะ เอ้าผิดเฮ้ยไม่ใช่ทางนี้เอ้าผิดทางชิบหาย ทางไหนวะโอ้โหนี่เราอ้อมทำไมเนี่ยอ้อมโคตรไกล มันจะตัดออกซิเจนเราให้เราให้เราหายใจจ้า อาอย่า อา ไม่กูไม่ให้มึงแดกกูง่ายหรอกกูไปแล้วทางนี้เข้าข้างในเย่ นี่แหละ กดกดไงกดดิไปถึงตัวสั้นโอเคเรียบร้อยอีกที่หนึ่ง อีกที่ อีกห้องหนึ่งต้องไปที่ห้องนู้นนะฮะมันชื่อห้องอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้โอ้ยห้องนี้เจอแล้วเจอแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงปิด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 แล้วเข้าเอออู้อู้เกือบตาย อ่ะไหนๆก็มาห้องนี้แล้วมีรูดบัตรไหม ห้องนี้ไม่มีรูดบัตรนะฮะโอ้โหมาถึงก็เอาหนักเลยนะมีท่อด้วยวะ ลงท่อได้ไหมเนี่ย เฮ้ยลงได้ว่ะอ้าวเดี๋ยว นี่เราเป็นครีเวทไม่ใช่เหรอทำไมเราลงท่อได้โอเคฮะเดี๋ยวเรา ต้องไปซ่อมยานจุดอื่นต่อไม่งั้นแล้วก็ยานเราได้ตกแน่นอนหุย หุยแม่งมาอีกแล้ว สวัสดีครับเดี๋ยวก่อน หาทางไปก่อนเราต้องย้อนสอนมันไปอย่างนี้เลย อย่าไม่ทันหรอกฮ่าฮ่าเจ้าไม่ทันได้กินข้าวหรอกไปแล้ว ในห้องนี้มีอะไรทำไหมเฮ้ยมีอยู่นี่ไง โอ้โห อันนี้ก็ ยากเหมือนกันนะเฮ้ยได้อยู่เออเอาว่ะมาสวยเจ็ดเคง่ายกว่าเล่นในโทรศัพท์เยอะ ไปฮะ อ๋อโอเคครับถ้าเกิดว่าเราทำจุดตรงไหนสำเร็จแล้วมันจะขึ้นสีเขียวให้นะฮะ ตรงที่ไม่สีขาวอยู่แสดงว่าเรายังไม่ทำโอเคครับงั้นเราไปทำต่อเลยทำห้องนี้ต่อเลยครับจัดไปครับ เอากดอะไรอะ เอาดิอ๋อต้องกด F เอาโถเอ้ย ลูดขึ้นแหมดีนะผมเคยเล่นมาก่อนก็เลยแบบว่าพอมีความรู้คร่าวๆไม่งง จัดมาอันนี้เรียงเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเสียบยูฮูสุดยอดครับหุย อีกแล้วหืม แม่งฉลาดฉลาดเป็นกรดฉลาดเป็นกรดโอ้โหว้า อ้า อ้าโอ้โห ไม่เงยมาแล้ว วิ่งย้อนกลับวิ่งย้อนกลับเราไปห้องนู้นเลยครับไปห้องนู้นเลยไม่ได้แล้วเราต้องรีบซ่อมยานแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่มาเลยครับนี่แหละถึงแล้วถึงแล้วอ่า ไม่มีใครมากวนใจไม่มีใครมาเสือกโอเคครับ มา เอากดสิกด F โอเคครับปั๊บได้แล้วไปแล้วก็ อ่าไปห้องแอดมิดป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะเรียกถูกหรือเปล่าวะ <laughs> ห้องแอดมินแอดมินเออสักอย่างนี่แหละ โอเครีบเร็วรีบเร็วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอ่ามา ปั๊บเออเรียบร้อยครับผม หาเปล่า ซ้ายทีขวาว่างไม่มี โอเคครับไป ไปยิงอุกกาบาตต่อ นะฮะน่าจะเหลือภารกิจสุดท้ายแล้ว ใช่ปะเฮ้ยเหลือยังเหลืออีกสามโอเคครับรีบเลยรีบเลยมาเลย ปั๊บอ๋อแม่นยำอืมอย่า ชึบ ชึบเออเรียบร้อยครับผมคือเล่นไม่ยากนะเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราเคยเล่น Among Us มาก่อนหรือว่าใครที่ไม่เคยเล่นเกม Among Us เลยถ้าอยากลองเล่นเกมนี้นะฮะคือง่ายมากและ puzzle นี้ก็แก้ไม่ยากด้วยคือเด็กประถมก็แก้ได้อะสบายมากเลยลองลองมาเล่นกันได้นะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้วกันใครที่สนใจนะฮะ ไปเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อนเลยเลยห้อง <laughs> เอาอีกแล้ว อะไรอีกอะ เกิดอะไรขึ้นอีกอะโอ้โห มันตัดออกซิเจนอีกแล้วโอ้อีเวนเอ้ยแม่งตัวป่วนจริงๆ ปั๊บอืม รู้สึกมันได้เสียงอะไรบางอย่าง เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่อาจจะเป็น ตัวแม่แน่ๆเลย ชัดเจนฮะงั้นแสดงว่าไอตัวลูก มัน เสียง เสียงมันช่างหลอนหนู โอเคฮะจุดสุดท้ายแล้วตกตกตกใจตกใจไฟดับเฮ้ยเสียวอ่ะ กลัวมันดักที่ห้องไฟอ่านะ เฮ้ยห้องนี้ไม่มีโอเคครับไป รีบเลยรีบแก้ ปั๊บปั๊บปาดีดับจุ๊บฮู้อีกจุดหนึ่งคือ ทิ้งขยะ ไปเลย ทิ้งขยะรีไซเคิลนะฮะ อืม จบ เวลสองแล้ว ง่ายนิดเดียวไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยเราต้องเอ้ยตรงนี้ก่อนนี่นี่ห้องนี้มีภารกิจที่เราทำพอดีเลย มันอาจจะงงๆหน่อยนะผมต้องเปิดแผนที่ดูบ่อยๆหน่อย <laughs> โอเคนี่แหละ อ่ะ อึ๊บ ส่งจดหมาย เฮ้ย เสียงมาโอ้โหมึงช้ามากเร็วเร็วอุ้ยเสร็จแล้วอุ้ยดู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 ยังไงเนี่ย มามามึงมามึงเข้ามาฮู้ฮู้ฮู้ยะฮู้ยะฮู้ยะเออจุกหลบครับจังหวะนี้ยังไง อ้าวไปแล้วครับผมเดินช้าต้มเตี้ยมอย่างนี้ไม่รอแล้วนะจ๊ะเรามาโอ้ยโอ้โหไม่ตัดออกซิเจนอีกแล้วเราไปด้วยความเร็วดุจดังสายฟ้าฟาด โอ้เหนื่อยอุ้ยลมเกือบหมด <laughs> เกือบตายโอเคครับผม ไป จุดต่อไป ไปฮะ ลุยต่อ ว้า ว้า อ้าวแหละ โอ้ย โอ้ยหัวใจกูจะวาย โอ้ย ไอชิบหาย เฮ้ยกด F อะไรเนี่ยเออมีให้ซ่อน โอ้โหเฮ้ย มันนี่เสียงอะไรบางอย่าง มันมาเหรอ มาเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมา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  เฮ้ย มันมาแล้ว นะเฮ้ยมันมาแล้ว อย่านะ ตรงนี้ไม่มี อู้มันดู ดูมันเดิน ไม่มีครับตรงนี้ไม่มีครับอย่าเดินมาตรงนี้ไกลเกินอย่ามันไกลไป ไปตรงนู้นเลย นั่นแหละ กูออกไปแล้วนะ มันไม่เห็น ไปแล้วไม่อยู่แล้วครับโอเคฮะไป let's go น่าจะรอดแล้วไปเลย รีบไป อุ้ยโอ้ยตกใจโอ้ยไอไฟไอไฟแล้ววงจรแม่งเลย กู อุ้ยจะกูตกใจอย่าเล่นอย่างนี้ดิไม่เอา เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะ อ่ะมาห้องนี้ก่อนเลยเฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมามันมาเหรอ อุ้ย ชิบหาย เราจะขาดออกซิเจนตาย ไม่ได้ ออกนะ โอ้ยไม่ไหวเดี๋ยว เราต้องไปเปิด มันมันอยู่ห้องนู้นนั่นไงมาแล้ว โอ้ยโอ้โหเราต้องวิ่งอ้อมเลยอะ โหอ้อมไกลอ้อมไกล แล้วเข้าออกซิเจนกำลังจะหมดอ๋อเบเด ออกซิเจนกำลังจะหมด ออกซิเจนกำลังจะหมด โอ้ โอ้ได้แล้ว โอ้ โอเคฮบ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ เกือบตาย รอดไปทีหนึ่ง เดี๋ยวเข้า ดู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  สแกนเร็วสแกนเร็วสแกนเร็วปุ๊บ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  จี๊บ เฮ้ยเร็ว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  มันมาแล้วเย้ เวลสามแล้วครับเย้เค โอเคครับก็เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะก็ตอนนี้เวลสองแล้วเดี๋ยวมาดูในคลิปหน้านะว่าผมจะสามารถไต่ขึ้นไปได้ถึงเวลที่เท่าไหร่นะครับผมผมไม่รู้นะเกมนี้มันมันตันเวลเท่าไหร่แต่รู้สึกว่ามันน่าจะยากยากขึ้นไปเรื่อยตามระดับขั้นเวลนะฮะพอดูจากเลเวลสองแล้วก็ถือว่ายากเหมือนกันนะรู้สึกไอ้ฆาตกรไม่ฉลาดขึ้นด้วย impostor เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับทางช่อง Foxtail Gaming กันด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเฮียวิโก้